สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูจะให้เด็กๆนะคะนำภาพบุคคลนะคะ มาวางให้ตรงกับสถานที่อ่ะพร้อมแล้วหรือยังคะอ่ะก่อนที่จะไปเล่นเด็กๆดูซิภาพบุคคลมีภาพใครบ้าง อ่ะมีภาพคุณพ่อคุณแม่ ภาพใครอีกตำรวจมีใครอีกคะมีพระแล้วก็มีใครอีกคะ มีแม่ค้าแล้วก็มีใครอีกคะ มีคุณครูอ่าทั้งหมดนะคะห้าคนนะคะ บุคคลทั้งหมดห้าคนแต่ว่าเป็นรูปซ้ำๆกัน เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กมาหยิบทีละคนนะคะ สถานที่ของเรามีอะไรบ้าง ตลาด โรงเรียน วัด บ้าน สถานีตำรวจอ่ะพร้อมแล้วหรือยังคะ พร้อมแล้วหรือยังคะ แม่ใครพร้อมแล้วยกมือขึ้น อ่ะ